ทุกคนครับและในคลิปนี้เราอยู่กันที่ดูไบวันนี้จะพาทุกคนมาแกะกล่อง unbox คร่าวๆกับ สอง สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Poco นั่นก็คือ poco F หก แล้วก็ poco F หก Pro นะฮะล่าสุดก็ได้ launch เปิดตัวตลาด global เป็นที่เรียบร้อยแล้ว คลิปนี้เรามาแกะกล่องคร่าวๆ มาดูกันว่าทั้ง poco F หก แล้วก็ poco F หก Pro เนี่ยตอนที่เราซื้อเราจะได้อะไรจาก Poco บ้าง เรามาเริ่มต้นกันที่ตัว poco F หก กันก่อนก็แล้วกัน ตัว poco F หก เนี่ยนะครับ เปิดราคาหมื่นต้นๆ ประมาณหมื่นหนึ่ง มีวางจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด สาม สี ซึ่งสีที่พี่แม็กได้มา unbox นั่นก็คือสี silver นะครับ หรือว่าสีเงินสวยมาก แกะกล่องออกมานะครับ ด้านในหลักๆเขาก็จะมีเข็มจิ้มซิมมาให้นะครับ แล้วก็จะมีพวกเคสมาให้นะครับ สีเงินเนี่ยสวยมาก แล้วก็จะมีสีเขียว แล้วก็สีดำ แล้วก็ด้านในนะครับที่เขาให้มาก็จะมาพร้อมกับอะแดปเตอร์ชาร์จไว เก้าสิบ วัตต์แถมให้ในกล่องเลย แล้วก็มีสายชาร์จมาให้ หนึ่ง เส้นเป็นแบบ ยู เอส บี Type C หน้าจอติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องไปติดฟิล์มเพิ่ม พอร์ตการใช้งานต่างๆ ตัวนี้นะครับ รูหูฟัง สามจุดห้า ไม่มี แล้วก็ต่อมาอีกรุ่นหนึ่งสำหรับเจ้า poco F หก Pro poco F หก Pro รุ่นนี้เรียกได้ว่าเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นท็อปที่มาพร้อมกับสเปคที่จัดเต็มมากนะครับ ในงานเขาเทียบกับตัว Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ ก็เรียกได้ว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็เปิดราคาอยู่ประมาณหมื่นกลางๆ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ย RAM และ ROM ให้มาแบบจัดเต็มมากรุ่นสูงสุดให้ ROM มาหนึ่งเทราไบต์ในราคาไม่ถึง สองหมื่น โคตรคุ้มด้านในเราแกะกล่องออกมา จะมีเคสมาให้นี่หนึ่งอัน มีเข็มจิ้มซิม สีที่แม็กได้มาก็คือสีดำ รุ่นนี้ก็จะมีขายสองสีคือสีขาวกับสีดำ สีขาวสวยมาก แล้วก็สีดำก็สวย ชอบความที่เขาแบบว่ามี texture คล้ายๆกับแบบหินอ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันเท่อะจริงๆมันไม่ใช่หินอ่อนหรอก แต่ว่าสีมันเหมือนหินอ่อนนะครับ แล้วก็ตรงเลนส์กล้องเนี่ยนะครับ ขอบเลนส์เนี่ยมาพร้อมกับสีทองแบบเหลื่อมเมาๆด้วย สวยมาก แล้วก็ถ้าเป็นสีขาวเนี่ยก็จะเป็นแบบสีขาวแบบขาวมุกในที่เขามีมาให้นะครับ ก็จะมีเป็นอะแดปเตอร์ให้มาเป็นแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ โคตรโหด โหดแบบจัดๆ จะมีสักกี่ค่ายที่ให้อะแดปเตอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์มาให้ในกล่องเลย พอร์ตชาร์จตัวนี้ให้มายังเป็น ยู เอส บี Type A to Type C นะครับ ยังไม่เป็นแบบ C to C แล้วก็มีสายชาร์จมาให้หนึ่งอัน เดี๋ยวลองใส่เคสเข้าไปเสียได้ รุ่นปกติเคสไม่อยู่ ใส่เคสเข้าไปก็จะสวยๆแบบนี้เลย นี่สวยมาก รุ่นนี้ ส่วนสเปคที่เขาให้มาทั้งสองรุ่นนี้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นปกติเนี่ย ก็จะมาพร้อมกับ ซี พี ยู Snapdragon แปด เอส
เจนสาม
ถ้าเป็นรุ่นที่เป็นรุ่นรุ่น Pro นะครับ ก็จะมาพร้อมกับ Snapdragon แปด Gen สอง สเปคดีมาก แล้วก็ชอบตรงที่ทาง Poco ให้ตัว RAM ที่เป็น แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ กับตัวหน่วยความจำที่เป็น ยู เอฟ เอ็กซ์ สี่จุดศูนย์ การอ่านเขียน การใช้งานรวดเร็วว่องไวแน่นอน ใครที่เป็นสายเกมทั้งสองรุ่นนี้นะครับ จุดเด่นเขาก็คือเขาจะมาพร้อมกับตัวระบบระบายความร้อน Liquid Cool นะครับเวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ นะครับ ซึ่งเขาเคลมไปว่าเรื่องของการช่วยลดเรื่องของความร้อนเนี่ยทำออกมาได้ดีกว่ารุ่นก่อนนะครับ แล้วก็มีการใส่พวกเซ็นเซอร์วัดความร้อน แล้วก็ จุดเด่นของรุ่นนี้เนี่ยนะครับพี่แม็กว่าน่าจะหนีไม่พ้นตัวสเปคกล้องที่เขาให้มา ถ้าเป็นรุ่นปกติก็จะมาพร้อมกับเลนส์กล้องที่ให้มาเป็นแบบ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แต่ถ้าเป็นรุ่น Pro เนี่ยก็จะมาพร้อมกับเซนเซอร์ Light Fusion แปดร้อย รุ่นปกติเนี่ยจะมาพร้อมกับกล้องหน้าที่เยอะกว่านะครับได้ความละเอียดกล้องหน้า ยี่สิบ ล้าน แต่ถ้าเป็นรุ่นที่เป็นรุ่น Pro จะได้กล้องหน้าความละเอียดเพียงแค่ สิบหก ล้านเท่านั้น สอง รุ่นสเปคที่เขาให้มา ถ้าพูดถึงกล้องเนี่ยก็จะมาพร้อมกับ OIS เหมือนกันทั้ง สอง รุ่นเลยนะครับแล้วก็ทั้ง สอง รุ่นนี้ก็รองรับการถ่ายวิดีโอแบบ โฟร์ เค ด้วยจะไม่ได้ลองแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นที่เป็นอ่ารุ่น Pro เนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอแบบ เอช ดี อาร์ ได้รุ่นปกติจะไม่สามารถถ่ายได้ตัว Pro วัสดุเฟรมเครื่องจะเป็นแบบอลูมิเนียมนะครับถ้าเป็นรุ่นปกติเฟรมเครื่องจะเป็นแบบพลาสติกนะครับแล้วก็หน้าจอทั้งสองรุ่นเนี่ยจากที่พี่แม็กดูถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะก็จะมาพร้อมกับกระจกแบบ Gorilla Glass Victus ด้วยคะแนน ทดสอบทดสอบให้แล้วคะแนนรุ่น Pro ได้ประมาณล้านห้ารุ่นปกติได้ประมาณล้านสี่สำหรับ AnTuTu สองรุ่นนี้เนี่ยถ้าพูดถึง ซี พี ยู เนี่ยด้วยความแรงเนี่ยพี่แม็กว่าไม่ได้แบบต่างกันมากเท่าไหร่ตัว Pro เนี่ยอาจจะได้เปรียบเรื่องของตัว จี พี ยู ที่ จี พี ยู จะแรงกว่าถ้าใครที่เน้นเล่นเกมเนี่ยแนะนำเป็นรุ่น Pro เนี่ยไปจัดได้เลยไปสอยได้เลยสำหรับสายเกมที่สำคัญคือทั้งสองรุ่นนี้นะครับรองรับการเล่นเกม พับจี แบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ และนี่คือสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ของ Poco กับในรุ่น poco f6 แล้วก็ poco f6 Pro ยังไงนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับทาง Poco Thailand ก็เปิด Pre-order แล้วเนี่ยเดี๋ยวขึ้นรายละเอียดให้ก็แล้วกันสามารถไป Pre-order ได้ในคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆ